สบายดีป่าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป่าลุง มื้อนี้มา ซอยเวียกอยู่เรือนดีป่าลุงกับเอื้อยเพิ่น หากะใส่เอาผักใส่ถุงแล้วป่าลุงแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าบ่มีไผจับกล้องให้ป่าลุงเอ้ย หากะเอาผักใส่ถุงแล้วป่าลุง <laughs> ทางนั้นเขาเจ้ากำลังซื้อน้ำผึ้งป่าลุงเอ้ย ทางนั้นเขาเจ้ากำลังซื้อน้ำผึ้งเพราะว่าเขาจะมาขายน้ำผึ้งป่าลุงเอ้ย ตุกละ25,000บ่หรือเป็นเงินบาทประมาณ80 บาท70 บาท80 บาทนี่แหละ
อย่าง
ทางนี้กำลังจกข้าวป่าลุงเอ้ยจกข้าวใส่ถุงยางไว้ เอาผักเสริม ผักสะระแหน่มาเด็ดป่าลุงเอ้ยเด็ดเอาใบมัน เอาไว้ใส่ลาบ ลาบซี้น เด็กน้อยก็โคตรหลายป่ะลุง ทางนั้นสิเป็นวงหมากกะลอกว่าซั่นวงหมาก กะโล เขาเจ้าเอาลงมื้อนี้เด้อเนาะเอื้อย
เออลงมานี่
เอาลงมื้อนี้ป่ะลุงเอ้ยอยู่เรือนดีเรือนอยู่ในบ้านนี่แหละป่ะลุงเอ้ย ซะมาเฮอหึง <laughs>
เห็นละ บ่ได้ละ
ทางนั้นเขาเจ้ากำลังขายน้ำผึ้งพู้น
อะไรแม่
บ่มีไผจับกล้องให้ป่ะลุงเอ้ยจำเป็นได้จับเองเราก็ นอกจากถ่ายคลิป แล้วจั่งเฮ็ดป่ะลุงเพราะว่าตอนเรามาเราก็เฮ็ดเวียกแล้วเอาผักใส่ถุงเราก็แล้วป่ะลุง กองบักใหญ่ผักกะ
เนี่ยมาซอยห่มไม่ไปต้อยตากแดดอยู่หันบ่
เด็ดผักเสริมกับผักก็บ่งามปานใดป่ะลุงเอ้ย
ใหญ่เหียน เอาใส่ถังให้ไว้ให้เขาจ้ะ นี่เรียกของยางไว้
หอม อันนี้ผักบัวละพาได้
ใบหัวละผ้าก็บ่เด็ด
<laughs> แบบบ่แม่นตัดเอาเลยเหรอบ่ ยุ้มยุ้มยุ้มตัดเอาเลย
โอ้ยปิดในเทิงหมอละนะแมงวันนะมันตามนะ แค่เอิ้นยากมากกว่า
เอาอีกเลย
อยู่สิได้เฮือนแล้วมันก็เอิ้น
คนก็บ่หลายปานใดปะลุงเอ้ย
โคกอยู่ไสบ้านนี่
ผู้เพื่อนพออยู่ทางผู้ก็มีปะลุงเอ้ยเขาเล่นเขาเจ้าเล่นอันนั้น ทางนั้นสิเป็นบ่อนล้างถ้วย มันสิเป็นบ่อนซอยซี้นแม่ครัวซุเบิด แม่น ซอยซี้นเอาไว้เฮ็ดกินเพลปะลุงเอ้ย
ไม่ใช่บ่อันนั้นเฮาดิ
ซอยซี้นเอาไปเฮ็ดกินเพลปะลุงเอ้ย สิย่อเพลแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็สวยแล้ว
ฝากน้องอ้อนเป็นตะกล้องให้
ทางหลังผู้เขาเจ้าก็สิเป็นบ่อนล้างผักล้างถ้วยปะลุงเอ้ย
มันหลายเลย อ๋อไหลแมงวันไปค้างของงัวเลย
<laughs> ก็บ่ไปแล้วเนาะ ไปมันก็ลบมาคือเก่าแล้วขนาดนั้น <laughs> จับหยัดเข้าทงโลด <laughs>
จับตัวได้ค้างอยู่
ซอยกัน คนละไม้คนละมือซอยนำกันปะลุงเอ้ย เพราะว่าใกล้สิเพลแล้ว ต้องเฮ็ดให้ทันเพล ล้มงัวสองโตว่าซั่น
นี่เด้อ
คนบ่หลายปานใดปะลุงเอ้ยก็สิช้าแหน่เพราะว่าเฮ็ดเวียกก็
หาแนวตองปลาแดกเขาบอกอันน่ะพี่แนวตอง
สารวนวุ่นวายจักเสียงเด็กน้อยจัก
เอาไว้เฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เสียงอิหยังปะลุงเอ้ย
เขาบีบเอาน้ำมาเลย
เอาไปใส่นั่นรถ
เอาไว้ล้างมือ
เขาสั่งเขาล้างถ้วยเนี่ย ไปใส่รถใส่น้ำยาเขาล้างถ้วย ไปใส่กระมังเนี่ย
ซอยซี้นก็ซอยตากแดดลงเฮาก็ถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปตากแดดยืนอยู่กลางแดดไปเลย จะแม่นหลายแท้เด้เนาะ แมงวันกะ โพดโพว่าหลาย ไล่นำก็บ่ทันดอกแล้วนี่ ลงมาทางนี้กำลังยังเด็ดผักอยู่ปะลุงเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วแหละ โอ้ ทางนั้นก็เด็กน้อยหลายหลาย ทางนั้น ทางพุ่นน่ะลวกผักจกข้าวเฮ็ดกิน ทางนั้นกำลังแถหัว เด็กน้อยเขาเจ้าสิบวชปะลุงเอ้ย หลายคนเติบ เจ้าว่าบวชเบิดหันไปจังเนาะ เนาะนะ พ่อตัดออกสำหรับพ่อบัดนี้
บ่ได้ลง TikTok
กำลังตัดผม เพราะว่าสิบวชปะลุงเอ้ยเด็กน้อย
มีกันบ่
ตัวตาม
แล้วจะเงินในสายเงินเรื่อง
จงแต่ขี้ข้าวกล้วยแบบ
ยังอยู่เขาให้บวชบอก ใครก็ว่าฉันสิตัดผมเห็นยัง
น้องบอลแล้วเปิดเอาอันนั้นมาไก่คนคิวใส่ได้
เดี๋ยวจับกินคือเก่า
จะจงไว้นั่นน่ะ โอ้ที่บ้านเนาะ
จงไม่แน่นอนเนี่ย
ตรงนั้น
เอ้ย
โอ้ดิวโคตรเท่เลยดิวหัวมึงอะ ตัดออกแม่น เท่
กำลังตัดผมเกียมสิไปบวชปะลุงเอ้ย
บวชบ่ บวช ไปบวชกูบ่ได้ กูบ่บวช ต้องสารทำไว นี่ ข้าบ่บวช หลังไป กูบ่บวชบ่ได้ บ่ได้ได้
มันจะเท่มันจะเท่แล้วอ่ะ
ได้ถาม
โยงไว้
เขาบ่เสียซีมือ
ไม่ได้
ยังออกแม่ทางนั้น
ผมปิวใส่
บ่มันดอน มันบ่ได้โหลดใส่ครับ
จะบ่ฮู้ว่าสิได้จั่วจักคนปะลุงเอ้ย
ถูนั่งหัวกันเอาได้กูเห็นแห้งๆ เอา นางเรือหัว
คนก็บ่หลายปานใดปะลุงเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละปะลุงเพราะว่าอยู่ทางพุ่นก็มี เฮือนหลังนั้นก็แม่นปะลุง เพราะว่าศพเขาเจ้าน่ะเอาไว้อยู่เฮือนหลังดินพู้นปะลุงเอ้ย มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี